ดินหมัก เป็นสิ่งที่พืชต้องการเป็นอาหารของพืช คนซ่อมรถปลูกผักครับ เดี๋ยวเราไปดูนะดินหมักมันดียังไงนะ หมักไว้สักประมาณ 3-4 วันแล้วนะเพื่อนๆยังไม่ได้เปิดนะ เดี๋ยวลองเปิดดูนะ ถ้าเกิดมีราขาวเนี่ยแสดงว่า ดีมากๆเลยพืชจะชอบมากๆเลย ทำให้พืชโตไวเพราะราขาวนี่เป็น ราที่มีประโยชน์สำหรับพืชสำหรับรากพืชนะเดี๋ยวเราโอ้โหเป็นไงนะนี่ โอ้โหเป็นไงเพื่อนๆนี่ดินหมักนะ สุดยอดเลยเนี่ยราพวกนี้ เป็นจุลินทรีย์ที่พืชชอบมาก เริ่มเย็นลงแล้วนะนี่ ใช้ได้แล้วเนี่ยร่วนแล้ว ราขาววันสองวันก่อนอุ่นๆนี่เริ่มจะเย็นแล้ว นี่แหละ พืชจะชอบมากๆเลย เปิดให้หมดเลยนะ ถ้าเรา เอาดินหมักมาปลูกต้นไม้หรือว่ามาขยายพันธุ์ต้นกล้านะเขาจะงามมากๆเลย นี่นะวันนั้นนะ เอามาใส่ นี่ดินหมักนะเพื่อนๆดินหมักนะยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะย้ายมาประมาณ 2-3 วันแล้ว ย้ายจากตรงนี้ไปนะเนี่ย ตรงนี้ยังต้นเล็กๆเห็นหลุมว่างๆไหมเพื่อนๆหลุมว่างๆ 4-5 หลุมเนี่ยก็คือไปอยู่ตรงนู้นละ ดูประโยชน์ของดินหมักว่ามันดีขนาดไหน นี่นะ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะเดี๋ยวพอใส่ปุ๋ยตอนนี้เขาจะงามมากๆแล้วนี่แค่ดินหมักอย่างเดียวนะพอดีหน้าฝนฝนตกด้วย เห็นไหมเพื่อนๆว่าดินหมักดีขนาดไหน ถ้าเทียบกับต้นที่เขายังไม่ได้ นั่นนะก็เล็กกว่ากันนิด เล็กกว่ากันเยอะเลยเล็ก นี่เล็กนะ ให้ดูว่าดินหมักมันดีขนาดไหน ถ้ามีโอกาสอย่าลืมนะดินหมักนะนี่ถ้าเดี๋ยวอีกวันสองวันจะใส่ปุ๋ยเพราะ เรารู้ว่าในดินหมักเนี่ยมันจะมีปุ๋ยอยู่แล้วเราก็ยังไม่ใส่ เพื่อจะทดลองให้ดูว่าดินหมักนี่มัน มีประโยชน์กับพืชมากๆพืชจะชอบมากๆ โอเคนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม คนซ่อมรถปลูกผักครับ โปรดติดตามคลิปต่อไปนะคลิปยาวเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่ค่อยชอบสวัสดีครับ